ต้นฉบับคลิปจากบรันส์บราเธอร์ประชันแต่เสียงภาคไทยโดยคุณอโดนัเชีย
โอ้ยเจอสักทีรีโมทจ๋า
เอ๊ะได้กินอะไรแปลกๆแถวนี้
เชี่ยจมูกดีกันมึงไปแย้หรือหมาเนี่ย
ฟุดฟิดฟุดฟิดเหมือนได้กลิ่นไอ้กิ้งก่าติดไม้กลายพันธุ์อยู่แถวนี้ กูรู้นะมึงแอบอยู่แถวนี้ออกมาซะดีๆอ่ะรีโมทนี่เอ้ยนี่แน่กินไอ้ยาที่ติดรีโมทนี่มานี่ว่าโถ่เอ้ยก็นึกว่าอะไร
พอทีกูไม่ทนละแย่พองสิก็อดซิลล่าไว้ก็อดซิลล่าแม่
เอาไปมั่งก็อดซิลล่า
เนี่ยจะให้ถากหัวกูไปนิดเดียวแม่ง
สัตว์เอ้ยมืดไปหมด <laughs> สะดุดอะไรอีกโอ้ยเชี่ยเอ้ยไอ้กิ้งก่าพ่นไฟนั่นมีตังฟังหนังโง่ๆอย่างก็อดซิลล่า1980แต่เสือกไม่พยายามติดไฟในถ้ำตัวเองเนี่ยนะแม่งวิอะไรทำไมโล่งๆที่ตีนวะเอ๊ะแปลกจัง <coughs> เสียงนี่วัน <laughs> โอ้ย หลังกูอีกแล้วนี่มันไข่นี่ไข่ของไอ้จิ้งจกนั่นเหรอทำไมเยอะงี้วะเนี่ยมันออกไข่ได้เอ้าแสดงมันเป็นตัวเมียเหรอเสียงอะไรอะ เจ๋ย พ่อง ฮะพ่อ พ่อง ปากเสียงอะไรอะ พ่อง <laughs> ชิบหายแล้วไง
เอาเมนทอสไปแดกหน่อย
เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอกโดนหินปาบ่อยแน่
หลบได้ไง
อย่าแน่จำไว้หน้าอย่างมึงไม่ใช่ก็อดซิลล่าเตรียมกะลาหัวไปซะด้วยไอตัวอัปยศของวงการหนังก็อดซิลล่า
ก็ผิดอะไรเนี่ย
เพชรที่หนังมึงกากกูได้รีโมทละ
เฮ้ย
ฮะ
ก็สีแล้ว
เชี่ยเอ้ยแม่งถึงจังวะ
บี้
เฮ้ยแม่งเกือบไปแล้ว
โอ้โหแม่งตามกูเหมือนฝูงเลย
ไอ้ลิงอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่าตามมานะเว้ย
เอาอะไรวะเฮ้ย
อย่า
ชอกหัวพ่อมึง
อุ้ยโทษทีก็หน้ามึงเหมือนกันอะ
เนี่ยมึงหนีไม่พ้นหรอก
เฮ้ยเชียร์แล้วไง ชิบหายแล้วรีบไปเร็วเข้าก็ซิล่า เฮ้ยไปแดกอะไรไปเนี่ยโตหนักชิบหายเลยเอ้ยอย่าช่วยอะไรก็ช่วยไม่ได้ยังจะเป็นภาระอีกมันนี่ไอ้ภาระ
หยุดนะเว้ย
หยุดก็งอดิกูเป็นลิงนะไม่ใช่ควายเฮ้ยจะถึงแล้ว
หนีไม่พ้นหรอก
เชี่ยไอ้งั้นเจอนี่หน่อยแย่ฟาดหางเนี่ย
อะไร หัวกู
โอ้โหอีไหนกันสีแล้ว
เฮ้ยขึ้นไปเนี่ย
แม่งโยนแสลง
บี
เฮ้ยอย่าโอ้ยเกือบโดนตูดเกือบกลายเป็นลิงย่างแล้วละกู